สตาร์ทอัพเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็น dream ของคนที่เป็น gen ใหม่ ไม่ใช่ gen เก่าๆที่มีอยู่ แต่บาง
คนที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้มันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะมันอาจจะมีแค่ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในวันเดียวกันอ่ะอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันจะ fail นะ ถ้าจะไปทางสตาร์ทอัพเนี่ยคุณต้องมั่นใจว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนพัฒนา แล้วคุณต้องเป็นคนเรียนรู้ตลอดเวลา แล้วคุณถึงจะทำได้ แต่ถ้าคนแบบว่าเฉยเฉยช้าช้าคุณมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าครับ เราเปิดรายการใหม่นะครับ Playlist Debate กับ Daddy Boon วันนี้ผมมีแขกผู้มีเกียรติ ดร.ซิดนีย์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็อยากจะ debate ในหัวข้อที่ว่าระหว่างสตาร์ทอัพกับบริษัทจำกัด ขอให้ท่านผู้ชมตัดสินใจว่าจะเลือกทางไหน
ผมขอขออนุญาตเริ่มว่าตัวสตาร์ทอัพเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้เป็นสิ่งที่ต้องการมาก เพราะว่าโควิดเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสตาร์ทอัพเนี่ยถ้าคุณทำในบริษัทสตาร์ทอัพคุณก็ work at home อยู่แล้ว คุณก็ทำที่ไหนก็ได้ ซึ่งรู้สึกสบายกว่าบริษัทจำกัดนะครับ
อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ถูกต้องนะ เพราะว่าผมมองมองว่าโควิดเนี่ยมันเปิด opportunity เพราะคนเนี่ยตกงานเยอะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนงานโดยเฉพาะง่ายๆเอาเรื่องสายการบินอย่างเงี้ย งานสายการบินเนี่ยมันโอ้โหเกือบทุกแผนกอ่ะมันจะตกงาน แต่ถามว่าคุณจะทำสตาร์ทอัพยังไง แต่ในในมุมมองอีกมุมหนึ่งอ่ะถ้าคุณไปอยู่กับบริษัทที่มั่นคง มีองค์กรที่แน่นอน เป็นมหาชนหรือบริษัทจำกัดเนี่ยเขามีประวัติศาสตร์ ความมั่นคงเนี่ยของครอบครัวคุณเนี่ยมันมีสำคัญกว่า
ครับ
ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเป็นผู้นำในครอบครัวหรือเป็นแม่ที่ต้องดูแลลูก คุณก็ต้องอยู่ในบริษัทที่แน่นอนว่าทุกเดือนทุกปีเนี่ยคุณจะได้ของที่คุณเขาเขาสัญญากับคุณไว้ และสิ่งที่บริษัทให้เนี่ยก็คือความมั่นคง
อืมแต่จริงๆพอโควิดเข้ามาเนี่ยจริงๆความมั่นคงก็กระทบพอสมควรนะพี่ ผมมองว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นสตาร์ทอัพที่เกิดขึ้นนะวันนี้เนี่ยโอกาสที่ growth หรือเติบโตได้เนี่ยมันรวดเร็วแล้วปัจจุบันเนี่ยมันมีการ disruption ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของ เอ ไอ เองเรื่องอื่นๆเข้ามาเนี่ยผมว่าสตาร์ทอัพน่าจะมั่นคงกว่านะพี่
อันนี้ผมก็คิดว่ามันก็จริงนะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมันไม่มีอะไรผิดอะเพราะว่าในสิ่งที่สตาร์ทอัพเนี่ยมันอยู่ที่ผู้นำ ถ้าคุณอาจเจอผู้นำไม่ดีอย่างเงี้ย หรือคนที่ทำงานอาจจะไม่สำเร็จเนี่ยคุณก็จะซวยอะอ่ะพูดง่ายๆซวยเลยอะ
ครับ
เอ้ยแต่ถ้าเกิดคุณอะไปเลือกบริษัทเนี่ยเอาบริษัทที่แบบว่ามันมั่นคงเนี่ยคุณแน่นอน แต่มันอาจจะไม่รวย แต่คุณมั่นคงอะคุณจะเลือกทางไหน
อืมอันนี้มันแล้วแล้วแต่ช่วง จริง จริงๆมีอีกส่วนหนึ่งพี่ผมอันนี้ผมผมมองว่าจริงๆทำงานกับสตาร์ทอัพแบบมันง่ายกว่า เพราะว่าหลักการวัดเนี่ยอย่างของบริษัทจำกัดเนี่ยผมรู้ว่าเขาใช้ เค พี ไอ แต่สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเราใช้ โอ เค อาร์ นะครับคือเรื่องของ
อ๋อ
Objective เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้ามุ่งเน้นเข้าไปหา Objective อย่างเดียว เราไม่จำเป็นต้องมานั่งเออวันๆเนี่ยมานั่ง เค พี ไอ ต้องไป train อะไร อันเนี้ยสบายผมจะตื่นสิบโมงก็ได้แต่ผมงานเสร็จอันเนี้ยผมถือว่าสตาร์ทอัพน่าจะดีกว่าเยอะพี่
อ่า คือคือ ขอค้านขอค้านหน่อย รู้สึกว่ามันมันก็จริงนะแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยผมว่าทำงานกับบริษัทเนี่ยมันมันก็มีข้อดีอ่ะข้อดีก็คือว่าคุณมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าโดยที่ว่าคุณเห็นน่ะอนาคตเนี่ยว่าคนที่คุณจะเจริญรอยตามเนี่ยว่าเป็นใครแล้วคุณก็จะเอาแพลตฟอร์มนั้นน่ะมาดูว่าถ้าคุณจะพัฒนาตัวคุณเองเนี่ยให้ได้ไปถึงตรงนั้นเนี่ยคุณต้องพัฒนาตัวเองยังไงแต่ในเรื่องสตาร์ทอัพเนี่ยคุณไม่มีตัวอย่างไง
อันนี้ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยครับผมผมผมบอกพี่เลยว่าจริงๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไอตัวสตาร์ทอัพเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีตัวอย่างเลย เพราะว่าคนที่ success ขึ้นมาเนี่ยมาจากโมเดลใหม่ทั้งหมดมาจาก pain point
อ๋อ
เรามองที่ pain point ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่เจ๊งก็มีแต่คือพอเจ๊งปุ๊บเนี่ยสามารถเริ่มใหม่ได้เลย แต่ถ้าผมไปอยู่บริษัทใหม่เนี่ยโอ้สมมติบริษัทคนที่เป็นคนเป็นผู้นำเนี่ยเดินทางที่ผิดขึ้นไปสักครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้กว่าเราจะเริ่มใหม่เนี่ยเราอายุประมาณสัก
อ๋อ ใช่
ห้าสิบหกสิบ ปีแล้ว แต่ถ้าเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยเริ่มใหม่ก็อย่างมากปีหรือ สอง ปีผมเจ๊งผมก็เริ่มใหม่ได้เลย แล้วโอกาสที่ผมจะเป็นผู้ประกอบการเป็นคนที่เริ่มต้นแล้วรวยขึ้นมาได้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะพี่
เอาว่าอย่างนี้ คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าสิ่งที่ด็อกเตอร์พูดอะนะผมก็เห็นด้วยนะได้เห็นด้วยหลายหลายมุมมองแต่ผมว่าคนที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้มันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะมันอาจจะมีแค่ยี่สิบ ยี่สิบห้าหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในวันเดียวกันอ่ะอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันจะ fail นะคนที่ผมอยากจะแนะนำนะน้องๆเนี่ยถ้าจะไปทางสตาร์ทอัพเนี่ยคุณต้องมั่นใจว่าคุณเป็นคนเก่งคุณได้เป็นคนพัฒนาแล้วคุณต้องเป็นคนเรียนรู้ตลอดเวลาแล้วคุณถึงจะทำได้แต่ถ้าคนแบบว่าเฉยเฉยช้าช้าคุณมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าครับ
แล้วต่อต่อครับพอดีเหนื่อยตื่นเต้น ก็คงคงต้องพูดอีกอันหนึ่งคือถ้าเกิดมองถึงผลตอบแทนในสตาร์ทอัพเนี่ยก็เหมือนเหมือนกันมีความเสี่ยงนิดนึง แต่โอกาสที่จะได้ return เนี่ยคือค่อนข้างเร็วอ่ะอย่างยกตัวอย่างอันอันหนึ่งเลยเนี่ยที่ณวันนี้คือเขาก็ลาออกจากบริษัทที่มั่นคงอย่างใน Google ออกมา อย่างในเอ่อ Pinterest ออกมา มาเปิดบริษัทอันหนึงชื่อ Clubhouse นะครับเปิดเมื่อปีที่แล้วนะครับเมเมเอ่อมีนา
อ่า อ่า อ่าอ่า
สองพันยี่สิบ
อ่า
ด้วยด้วยเงินแค่ร้อยร้อยเหรียญนะครับ <laughs> ณวันนี้เนี่ยมูลค่าเขา หนึ่งพัน ล้านเหรียญเพราะมันก็มีโอกาส success นะพี่ แล้วจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลย แค่กระดาษแผ่นหนึ่งนะครับ เข้าไปใน Palo Alto เขียนขึ้นมา แล้วก็พอดีเจอกับ Investor Investor ให้ หนึ่งร้อย ล้าน อันนี้มันมีโอกาสเหมือนกันพี่ที่จะเติบโตได้แล้วก็คนเนี่ยคือบางอย่างเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ดึงคนเข้ามาได้ง่ายๆ พอสมควร
ขอค้านขอค้านเพราะว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันมันเป็นเรื่องจริงก็จริง แต่มันหนึ่งในล้านอะ แล้วคุณคิดดูหนึ่งในล้านเนี่ยคุณเป็นหนึ่งในล้านหรือเปล่า คุณต้องถามตัวคุณเองก่อน
ก็จริงๆผมเป็นหนึ่งในล้าน ครับจริงๆผมต้องบอกพี่นิดหนึ่งคือในเมืองไทยมันมีเคสอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหลายเคสเหมือนกันอย่างอย่างของแม้แต่พวกชิปโป้พวก Grab พวก Uber ทั้งหลายเนี่ยก็มีโอกาส success เหมือนกันเพียงแต่อาจจะต้องดูแนวทางเหมือนกันเพราะว่าการที่เป็นสตาร์ทอัพที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยคือ target group มันอาจจะเล็กนิดนึงการ growth การเติบโตเนี่ยมันอาจจะต้องมีการ burn เยอะพอสมควรแต่คนที่อยู่ในตรงนี้ก็มีโอกาสที่รวยเหมือนกันอย่างวันนี้คนไทยมียูนิคอร์นอันแรกแล้วนะครับอยู่ผ่านทางเครือข่ายของบล็อกเชนตอนนี้ขึ้นไปพันล้านแล้วคนแรกและคนเดียวด้วยนะครับเพิ่งได้แต่ของต่างประเทศมีค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าสตาร์ทอัพเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็น
อ่า
dream ของคนที่เป็น gen ใหม่ไม่ใช่ gen เก่าๆที่มีอยู่แต่บาง
ก็อันนี้ก็เดี๋ยวขอขอขออันนี้ก็ขอให้มุมมองอีกมุมหนึ่งนะครับไอ้มุมมองอันนี้เป็นมุมมองที่ผมว่าทุกอย่างที่อยู่พูดเนี่ยมันมีเหตุผลและเพราะมันเป็นเป็น fact แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยไอ้ของพวกนี้มันก็เกิดขึ้นได้ครับโดยเฉพาะตอนนี้เมืองไทยก็ทำได้ แต่คนที่จะทำเนี่ยมันต้องมีเครือข่ายอ่ะมันต้องมีเครือข่ายแล้วต้องรู้จาก connection ว่าเงินมันมาจากไหน ข้อมูลที่จะมาสนับสนุนเนี่ยมันเป็นใคร สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเมืองไทยเนี่ยมันไม่มีความพร้อมตรงนี้นิดนึงซึ่งผมคิดว่าทำยังไงเนี่ยดรซิดนีย์อาจจะมีข้อมูลตรงนี้มากกว่าอาจจะมาเสริมว่าถ้าคนอยากจะทำให้เป็นบริษัทยูนิคอร์นขึ้นมา หรือบริษัทจากหนึ่งล้านเนี่ยเป็นพันล้านเนี่ยจะทำยังไงอย่างเงี้ยผมคิดว่าผมจะผมอยากจะฟังตรงนั้นมากกว่า
จริงๆก็อย่างอย่างที่บอกก็คือถ้าบริษัทของเมืองไทยเนี่ยสตาร์ทอัพเนี่ยก็มีหลายประเภทแต่จริงๆสิ่งที่สตาร์ทอัพเมืองไทยเนี่ยทำไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ก็คือว่าตัวสตาร์ทอัพเองเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยเริ่มต้นด้วยการใช้ภาษาไทยเพราะการที่คนเริ่มในภาษาไทยเนี่ยพี่จะ grow ที่ไป global เนี่ยมันจะยากพอสมควรแต่ผมกำลังพูดถึงว่าถ้าเกิดสตาร์ทอัพเมืองไทยทำถูกแล้วก็แก้มุ่งเน้นเรื่องของ pain point ยังไม่พูดถึงความรวยนะครับผมว่าอันเนี้ยจะเป็นจุดที่ดีกว่าบริษัทจำกัดแต่ก็อย่างที่บอกคือคนไทยเนี่ยก็ติดปัญหาเรื่องภาษาอยู่ดี
อ่ะอันนี้นะอันนี้ผมเห็นด้วยเลยผมเห็นด้วย อันนี้ผมเห็นด้วย เพราะว่าประเทศไทยเราต้องเปลี่ยนแพลตฟอร์มเรื่องอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตต้องเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าถ้าเราเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยตลาดเราจะทั่วโลกอ่ะมัน global ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วย แต่ข้อที่เราจะต้องสนับสนุนจากเนี่ยมันต้องมีภาคเอกชนเนี่ยหรือภาครัฐอาจจะเปิดช่องทางตรงนี้ให้มากขึ้น ให้การการใช้ภาษาอังกฤษมันง่ายขึ้น translation มันง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้คนรุ่นใหม่ตั้งแต่เด็กอายุ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด อะไรพวกนี้ที่จบมัธยมเนี่ยต้องพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วคุณทำได้ไหมล่ะ
จริงๆ ปัจจุบันเนี่ยคือการศึกษาของคนคนไทยเนี่ยจะมีอยู่ สอง ประเภท ประเภทหนึ่งคือคนที่เป็นการศึกษาปกติกับอีกประเภทหนึ่งคือคนที่แนวโน้มปัจจุบันเนี่ยคือไปเรียนพวกหลักสูตรอินเตอร์ค่อนข้างเยอะ พวกนี้ก็จะเริ่มใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก เพราะฉะนั้นสตาร์ทอัพที่เกิดจากคนกลุ่มนี้โอกาสที่จะ success เยอะพอสมควร แต่ก็ต้องมี mentality คือวิธีคิดให้แก้ pain point เป็นหลัก เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยวิธีคิดของสตาร์ทอัพในคนไทยกลุ่มใหญ่ๆนะส่วนใหญ่แต่ไม่ได้บอกถึงทุกคนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะมองแค่ว่าโอเคฉันจะไปทำเงี้ยฉันคิดว่าอันนี้คือ pain point แต่จริงๆแล้วมันต้องไปดู pain point ที่มันเกิดขึ้น ถ้าเกิดสมมุติเราสามารถ co กับบริษัทใหญ่ๆ อย่างเช่น บริษัทปูนหรืออะไรเงี้ยที่รู้ว่า pain point เป็นยังไง แล้วเราสามารถทำสตาร์ทอัพขึ้นมาเสริมเนี่ยผมว่าอันเนี้ยดีกว่าบริษัทจำกัดแน่นอน
โอเค ผมคิดว่าอันนี้สิ่งที่ยูพูดมันก็มันก็ใช่เหมือนกันนะ มันก็ยังมีมุมมองอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเราจะทำเนี่ยมันต้องมีการ support เรื่องภาษาอังกฤษ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ pain point ว่าจะไอ้แพลตฟอร์มที่เราอยากมาทำเนี่ยว่าโอกาสที่จะให้เด็กทุกๆคนเนี่ยหรือคนหนุ่มคนมองว่าอนาคตของเขาเนี่ยต้องใช้แพลตฟอร์มที่เหมือนภาษาอังกฤษ
ครับ
และอันนี้ผมคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะทำให้มุมมองเนี่ยไอ้ไอ้ตลาดก็ดี มุมมองของการทำงานก็ดี มันจะกว้างขึ้นทันทีเลย วันนี้นะครับเราก็ได้คุยกันหลายเรื่อง แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องที่เรากำลังต้องน้องๆอ่ะที่ท่านผู้ชมเนี่ยต้องฟังเนี่ยก็คือว่ามีมุมมองว่าระหว่างสตาร์ทอัพกับบริษัทนะครับว่าจะไปไปทางไหน
จำกัด
สิ่งที่ต้องคิดหรือคิดดูไว้เลยว่าคุณอยากจะเสี่ยง แต่คุณได้มากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่เสี่ยงคุณก็ไม่ได้ หรือได้ธรรมดาตามปกติ อันนี้เป็นมุมมองที่ท่านต้องตัดสินใจเอง มันไม่มีถูกไม่มีผิด แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันเป็นการตัดสินใจและการเรียนรู้ แต่ถ้าคุณอายุน้อยเนี่ยคุณเสี่ยงทั้งสองแบบก็ได้ แต่ถ้าคุณอายุมากคุณก็อย่าเสี่ยงมาก เพราะคุณอาจจะไม่มีเวลาเสี่ยง และมันขึ้นอยู่กับเวลาของคนที่มาทำงาน แต่ผมก็คิดว่าการสตาร์ทอัพนี่ฮะมันอยู่ที่ถ้าคุณเลือกบริษัทที่ถูกที่เป็น leadership ที่ถูกเนี่ยคุณก็จะโตเร็ว แต่ถ้าเกิดคุณเลือกบริษัทที่ไม่ใช่ มันก็อาจจะมีเป็นการเรียนรู้แต่มันไม่ได้เสียอะไร แต่ถ้าคุณอายุมากแล้วเนี่ยคุณก็ต้องคิดให้หนักนะว่าคุณจะไปทางไหน ดังนั้นเนี่ยผมก็อยากบอกว่าทุกอย่างนี่ชนะแพ้เจริญหรือไม่เจริญหรืออยู่กับที่เนี่ยอยู่ที่ตัวคุณเอง คุณต้องตัดสินใจเองครับ คุณชอบสตาร์ทอัพหรือบริษัทก็ make comment มาได้เลยนะครับ ครั้งหน้าคุณอยากจะฟัง debate เรื่องอะไรนะครับ ช่วยบอกด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์ และครั้งหน้าเราเจอกันใน episode หน้านะครับ